สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยา อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพจากพืชสวนไร่ค่ะ
ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ ในอำเภอบ่อทองมีเป็นเขตที่มีพื้นที่ทำการเกษตร มีการเพาะปลูกเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ เกษตรกรจะใช้สารเคมีช่วยเร่งผลผลิต จึงทำให้ดินเสื่อมสภาพลงค่ะ
พวกเราจึงคิดค้นโครงงานน้ำหมักชีวภาพจากพืชสวนไร่ขึ้น เพื่อทำให้ดินที่เสื่อมสภาพกลับมาฟูร่วน เหมาะแก่การเพาะปลูกอีกครั้ง และยังสามารถไล่มดที่อยู่ในดินได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง ช่วยปรับสภาพดินให้ร่วนซุย สามารถอุ้มน้ำและอากาศได้ดียิ่งขึ้น สอง ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เพิ่มอาหารให้ดินและพืชค่ะ สาม ช่วยบำรุงให้พืชผลเจริญงอกงาม สี่ ช่วยไล่มดในดิน ห้า เพื่อเผยแพร่น้ำหมักชีวภาพสู่ชุมชนค่ะ
ทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
คุณนั้นไม่ดีคุณนั้นด้วย
พวกนั้นมันทำอะไรกันน่ะ มาเก็บต้นหอมมาทำอะไรกันวะ
อ๋อ เห็นวันเนี้ยผู้กับเพลงอะบอกว่าจะเอาต้นหอมมาไปขาย แล้วติรันรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะเอาไปขายเราต้องทำแบบไหน
ไม่รู้สิเหมือนลองทดลองให้เราดูมั่งสิ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
แบ่งให้เราทำอันนึงด้วย อุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย
นี่นะมาดูกัน
อ่ะแบ่งคนละครึ่ง
เนี่ยเราแบ่งให้ นี่นะเราเราก็เลือกใบออกอย่างนี้นะ ที่มันไม่สวยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ลอกออก
ใช่เนี่ยเราลอกออกไว้อะออกนะ เนี่ยเห็นไหมเลือกออกแบบนี้แบบเนี้ยแบบเนี้ย
อ๋อ
เออแล้วเราเอาอันนี้ไปขาย
แล้วใบนี้เราจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ค่ะหลังจากที่เราเด็ดใบต้นหอมออกแล้วนะคะเราก็จะเอาเศษใบนั้นไปทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ
หมวยวันนี้เรามาทำอะไรกันที่แปลงถั่วฝักยาวเนี่ย
วันนี้นะเขาจะพาทุกคนน่ะมาดูว่าแปลงถั่วฝักยาวเนี่ยมีส่วนไหนบ้างที่ค่ะที่เราสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้
อ้าวแล้วยอดสามารถทำได้ไหมหมวย
ไม่ได้
แล้วใบล่ะ
อันนี้ยิ่งไม่ได้เลย
แล้วฝักล่ะ
ฝักอันเนี้ยมันยังสวยอยู่มันสามารถนำไปขายได้นะ เราต้องหาฝักที่มันไม่สวยแล้วอะที่เขาไม่ใช้แล้วไปทำ
อ๋อ งั้นเราไปหากันเถอะ เอ๊ะ ว่าแต่เพลงกับตูนหายไปไหนล่ะ
นั่นน่ะสิแต่เราไปตามหากัน
เพลง
ตูนเพลงตูน
อยู่นี่ทำไมหรอ
เพลงเก็บถั่วทิ้งทำไม อ้าว ก็มาใช้ไม่ได้แล้วเราจะเก็บไว้ทำไม
ได้สิเนี่ยเราสามารถนำไปทำปุ๋ยหมักได้นะ อย่างที่เขาบอกผู้ไง
อ๋อ ที่มันเป็นถั่วฝ่อใช่ไหม
ใช
งั้น่เราไปช่วยกันเก็บถั่วฝ่อไปทำปุ๋ยหมักกันเถอะปะ
ปะปะปะ
เก็บไปไปไป
เนี่ยดูสิเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยดูดินี่ก็ใช้ไม่ได้ กันเลยค่ะ
หนึ่งนะคะ ใส่พอดอหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่ไปเลยช่วย ตามไป
สองเราก็ใส่กากน้ำตาลประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ
ใส่ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แล้วต่อไปเราก็เอาผักใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราก็เอาฝาปิดไว้ประมาณสามสัปดาห์นะคะ แล้วเราค่อยมาเปิดดูแล้วเอาไม้คนค่ะ